โดนด่าเยอะมากว่ามีผัวเยอะ งั้นก็พูดความจริงไปเลยดีครับผม
ว่า
สินสอดเงินหนู ค่าจัดงานทั้งหมดเงินหนู แหวนหนูก็ซื้อเอง แหวนซื้อให้เขาด้วย โอ้ ประมาณล้าน อุ้ยพูดแล้วขนหัวลุก <laughs> เขาคือหลุมดำของชีวิตหนู เจ้าชู้แล้วนอกใจ เลิกกินเหล้าแล้วไปกับหนู จะพาไปทำงาน
ไม่รู้ว่าเขาเป็นใครอะหนูช่วยเขียนบทกับฉัน ยังไม่รู้หรอกพี่ไม่รู้
ทุกคนว่าหนูเลว อีเนี่ยนิสัยไม่ดีแน่นอน
ใครนะคะ
ไม่ <laughs> ใช่
เห็นชี้มาทางนี้ขอโทษ
อ๋อรองเท้ายืมเพื่อนมา งงไหมพี่ งงนะ
เพื่อนอาจจะให้มาก็ได้
<laughs> โอเคสาธุทำหน้านี้ก็ขอให้ได้ผัวใหม่ทีเถิดแล้วก็ลืมตามมา
โทรนัดหมอเลย แขกรับเชิญของเราในวันนี้นะคะต้องบอกเลยนะคะว่าเราแบบไม่สามารถหยุดเด้งได้เพราะว่าฉายาของเธอคนนี้นะคะคือนิวนิวเอวเด้งบอก
สวัสดีค่ะ
แต่แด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 
ไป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 
ถามเลยฉายานิวนิวเอวเด้งใครเป็นคนตั้งให้คะ
ตั้งเองค่ะ ด้วยความที่โคโยตี้เมื่อ 10 ปีก่อนเนี่ย เขาจะมีแบบเลื้อยอย่างนี้ใช่ไหมแต่เราเนี่ยจะไม่เลื้อยค่ะ เราเลื้อยเฉพาะเพลงที่เลื้อยเน้นเด้งค่ะก็เลยแบบ
นอกนั้นคือเด้ง
ใช่ มันก็เลยเป็นแบบว่า เอ้ยนิวนิวเอวเด้งนะ
ความใฝ่ฝันของคุณตั้งแต่ตอนคุณอายุ14คุณเดินไปบอกคุณพ่อคุณแม่ว่าหนูอยากเป็นโคโยตี้
ใช่ค่ะ
เขาว่ายังไงบ้างที่แบบเดินไปแล้วบอกว่าหนูอยากเป็นโคโยตี้
หนูอยากเป็นโคโยตี้
ก็สนับสนุนค่ะ
เลิศ
พ่อกับแม่ก็แบบเอาเลย ตั้งทีมเลยลูก เดี๋ยวพ่อรับงานให้ แต่คือตอนนี้ไม่ได้ทำแล้วนะคะ เพราะว่าแก่แล้ว
กระดูกกระเดี่ยวก็ไม่ดีแล้ว
เมื่อ 10 ปีที่แล้วมาไง
โทษนะคะ
อันนี้คือกลืนน้ำลาย
แก่แล้วนี่คือนิวนิวปีนี้อายุเท่าไหร่
ปีนี้เหรอ 29 ค่ะ
พวกเธอค่ะหาย
คุณก็ขำเลยแล้วคือ
29นิวนิวบอกแก่แล้ว
ในระหว่างที่คนนั่งตรงนี้เพิ่งจะครบ36ยังทำตัวเหมือนเด็กอยู่เลย
ต้องมีหนุ่มๆเข้ามาเยอะ
ต้องมีหนุ่มๆเข้ามาเยอะ
เพราะเราไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดา
แต่นับไปนับมาเห็นบอกมี2คน
ใช่ มีแค่2คน แล้วโดนด่าเยอะมากว่ามีผัวเยอะ 2 คนพี่แพท แล้วด่าแบบโอ้ย
อย่างงู้นอย่างนี้บ้างอะไรอย่างเงี้ย
คือแบบหนูงงมากเลย เกิดมาในชีวิตหนูมีแฟนแค่2คน เพราะว่าตอนหนูทำงานเนี่ยมา10ปีอ่ะ คือหนูก็เพิ่งแบบมีแฟนคนนี้ แล้วพอมีแฟนแล้วหนูก็แบบว่าแต่งงานเลยอะไรอย่างเงี้ย
เราเจอเขาได้ยังไง
ด้วยความที่เราอ่ะโสด เราก็ไปนั่งร้านเพื่อนเพื่อนเปิดเป็นแบบร้านอาหารที่แบบมีคอนเสิร์ตมา เขาบอกเฮ้ยเนี่ยมีวงนี้มาไหม เดี๋ยวจองโต๊ะหน้าเวทีให้เลย ได้ ยืนมอง เฮ้ย เฮ้ย ฉันรักเขา คือเป็นคนชอบผู้ชายหุ่นหมี แต่ไม่ได้มองหน้าเขาเลยมองแค่หุ่นแล้วเราเห็นแบบฉันรักเขาอะ
อันนี้หมายถึงนักร้องหรือ
นักร้อง คนแรกคนแรกคนแรก
อยู่ด้วยกันรู้จักกันกี่ปีใช้ชีวิต
สี่
4 ปีแต่ไม่มีลูกด้วยกัน
มีลูกด้วยกัน1คน
ไม่แปลกเพราะอันนี้ชีวิตมีแฟนแต่งงานมีลูก1 ปีทำได้หมดเลยเนี่ยทำได้หมดเลย หลายคนแบบจริงเหรอบอกค่ะได้เลย ทำไมถึงบอกว่าคนนี้แหละที่ลืมไม่ลง
คือตั้งแต่เกิดมาในชีวิตนะคะคือรู้สึกว่าเขาคือหลุมดำของชีวิตหนู สิ่งที่รับไม่ได้ในตัวเขาคือเขาเป็นคนเจ้าชู้แล้วนอกใจ แล้วไม่ใช่ทำครั้งเดียวไม่ใช่ทำ2ครั้งไม่ใช่ทำ3ครั้งแต่เป็น10ครั้ง
ถามจริงนะ เราก็คือสวยมาก
ขอบคุณค่ะ
เราก็คือสวยมากทำไมเขาถึงต้องไปมีคนอื่นเราเคยถามเขาไหม
เคยถามค่ะเขาบอกว่าเขารักเราค่ะแต่แค่คนอื่นอ่ะคือเขาก็แค่อยากลองเฉยๆ แล้วเขาอยากให้หนูเป็นคนเชื่องเชื่อง
ยากจังเลยอะ
ใช่ซึ่งเราเป็นคนแบบนี้เราจะเชื่องยังไงซึ่งผู้หญิงอ่ะมันมีเซนส์อยู่แล้วเอ๊ะ
แต่มันก็มีค่ะเราก็ต้องพูดว่าบางคนเขาก็อยู่เป็น
ทำไมมัน ไม่ได้พี่แพ
เราเป็นพวกงงๆคืองงๆคือ
ท
ทำไมต้องเชื่อง
ใช่ทำไมต้องเชื่องขอพูดอีกอย่างหนึ่งซึ่งทุกคนไม่รู้และพูดรายการนี้รายการแรกเลย
ยังไงสิอุ้ยฉันชอบความเป็น exclusive อยู่แล้ว
<laughs> คือแบบ
ฉันจะได้มีแบบจะได้ไปพูดกับคนอื่นว่าเอ้ย
รายการแรกแล้วไม่มีใครรู้แล้วก็ถ้าพูดไปเนี่ยรู้ตั้งแต่แรกแล้วมารายการนี้ยังไงก็โดนด่าแน่นอนอ่ะไหนๆก็โดนด่าก็ด่ามาเลยดีครับผมก็งั้นก็พูดความจริงไปเลยดีครับผมคือตอนแต่งงานกัน
exclusive ว่า
สินสอดเงินหนู ค่าจัดงานทั้งหมดเงินหนูแล้วมี
เก๋อยู่นะ
<laughs> เป็นคนเปย์ผู้ชายไง
แล้วใครแล้วถ้าสมมติเราเป็นคนดูแลทั้งหมดแล้วใครเป็นคนตัดสินใจว่าต้องแต่งงานคือถ้าเป็นเราถ้าสมมติวันนี้พี่ต้องดูแลทั้งหมดพี่ก็ไม่แต่งคุณพี่ก็จะไม่แต่งค่ะ
รักแรกไงเราก็แบบรักเขาตอนนั้นรักเขาคิดว่าเขาเป็นคนด
ไม่แล้วเราไม่มีการคุยกันหรอว่าโอเคค่าสถานที่แต่งมาหารไหมหรือ
ี เขาพูดคำเดียวค่ะเขาไม่มี
ก็เก๋อยู่ดี
แล้วพี่แพท
ฉันขออนุญาตก็คือเก๋อยู่ดีอะ
ทุกวันเนี้ยคือแบบในช่อง YouTube ของหนูหรือว่าอะไรเงี้ยคนก็จะมาบอกว่าหลอกเอาตังค์เขาไปกี่บาทแล้วล่ะคือเดี๋ยวนะ
ซึ่งความจริงคือ
กูตังเงินกู
ทั้งหมด
<laughs> เงินกูหมดเลยสาบานให้ตายเลยแล้วก็
ตอนนั้นแต่งงานใหญ่ไหมโรงแรมใครจ่าย
ทุกอย่างเป็นค่าใช้จ่ายของหนู
organize ใครจ่าย สินสอดที่มาให้เรา
เงินของหนูแหวนหนูก็ซื้อเองแหวนซื้อให้เขาด้วย
เธอเป็นคนเก๋ฉันตบมือให้เธอนะ
ซึ่งเราดูแลกันหนูไม่
เป็นเพราะว่านิวอ่ะเห็นเขาเป็นครอบครัวไปแล้ว
มาย ใช่
เราก็เลยรู้สึกว่าไม่มีเหตุจำเป็นต้องมาแยก ว่าเธอเป็นฉันฉันเป็นเธอเราคือครอบครัวอะไรที่เราดูแลกันได้นิวทำให้ได้
ค่ะ ใช่ค่ะ ทำได้หนูทำให้ได้หมดทุกอย่างเลย
อ่ะ หมดกับคนนี้ไปเท่าไหร่
ไม่เคยนะ
เนอะ
หนูเป็นคนที่อย่างหนึ่งเลยนะที่ทุกคนที่ใกล้ตัวหนูจะรู้ว่าแค่แฟนเอ่ยปากว่าเฮ้ยกางเกงตัวนี้สวยจังไม่ถึง5 นาที Messenger มาส่งแล้วจ้า
เรามันเป็นสายเปย์
เรามันเป็นเจ๊
เราถือว่าเราให้ความสุขเขาแล้วเรารู้สึกว่าเรามีความสุขอะ
เพราะเราชอบให้แต่เราก็ต้องเลือกให้ให้ถูกไงคะ
ก็ไม่เป็นไรก็ได้ให้อย่างเงี้ยค่ะ
แต่ถ้าให้แล้วมีความสุขคือจบแพทจะบอกอย่างนี้ว่าให้แล้วมีความสุขคือจบเราไม่เคยนับเลยว่าเราหมดไปเท่าไหร่ งานแต่งอ่ะงานแต่งเท่าไหร่
อุ้ยรวมสินสอดด้วยไหมคะถ้ารวมสินสอดก็ประมาณล้าน อุ้ยเกินอาจจะเกินนิดหน่อย
เธอเก๋มาก
<laughs> อันนี้ตบมือในความโง่หรือตบมือในความอะไรคะ
เราเป็นคนเก๋จำไว้เราอย่าใช้คำว่าโง่เราต้องใช้คำว่าเก๋
ใช่
ชีวิตเราเก๋
เก๋มากทุ่มเทมากค่ะ
ถูกแต่มึงโง่มากชีวิตกูเก๋ค่ะ มึงทำไม่ได้อย่าพูด
ฝากบอกแฟนคลับเขาทีนะคะว่าเลิกมาด่าหนูได้แล้วว่าหนูไปเอาเงินเขาหนูไม่เคยเอาเงินเขาสักบาทเดียวเลย
แต่ละพี่ไม่รู้ว่า คือพี่ก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นใครหนูช่วยเขียนบนกระดาษให้พี่ด้วย
<laughs> อย่าให้เรื่องรู้หรอก
พี่ไม่รู้ แล้วจุดแตกหักที่แบบ1 2 3แล้วหอบลูกออกมามันเป็นจุดไหน
ก็ วันนั้นลูกป่วยแล้วเราก็กลับมาบ้านเพื่อเตรียมตัวว่าเราจะให้ลูกกลับมาอยู่บ้านแล้ว
ที่บ้านเขาไม่ได้ชอบเรา
เราไม่เคยมีปัญหากันเพราะว่าที่บ้านเราอยู่กันแค่2คนแต่ว่าคือซื้อบ้านเนี่ยเป็นชื่อพี่สาวเขาแล้วคราวนี้พอหนูกลับมาอ้าวทำไมมีรถแปลกๆจอดหน้าบ้านพอเราเดินเข้าไปปุ๊บยังไม่ถึงแบบเดินเข้าไปในบ้านเลย เมื่อไหร่จะออกจากบ้านบ้านนี้พี่ขายแล้วบ้านเป็นชื่อพี่ กั้นน้ำตาแทบไม่อยู่มันเจ็บมันจุกอยู่ในหัวใจอ่ะพี่แพทเราพูดคำเดียวว่าโอเคค่ะขอเวลา 2-3 วันนะคะเดี๋ยวมาแล้วหนูก็เดินหันหลังปุ๊บพอหันหลังได้น้ำตาแบบร่วงแล้วก็ขับรถออกมากับน้องสาวใช่ไหมคะแล้วก็แบบมาแบบร้องไห้แบบเสียงดังเหมือนเด็กอ่ะอยู่ตรงแบบหน้าหมู่บ้านแบบ <laughs> ทำไมอ่ะแบบคือมันทำไมอ่ะทำไมต้องทำกับเราแบบนี้
แล้วเราถามเขาไหมล่ะว่าทำไมเธอถึงให้พี่สาวเธอมาไล่ฉัน
ในวันที่เขากลับมาเคลียร์ หลังจากนั้นประมาณ4 เดือนมาแล้วหนูเอาทนายไปด้วยซึ่งวันนั้นหนูไม่เอาแล้วก็ไม่กลับแล้วไม่อยากรู้เรื่องอะไรของคุณเลยไม่ได้รักคุณแล้วด้วย
อืม อืม
เกลียดแล้วด้วยอะไรเงี้ยรู้สึกว่าคุณคือหลุมดำของชีวิตฉัน
อืม อืม
ชีวิตฉันแบบว่าไม่เคยเจออะไรที่มันแย่ขนาดนี้เลย
อืม
อุ้ยพูดแล้วขนหัวลุก
เราก็เลยแยกย้ายแล้วเขามีถามถึงลูกไหมล่ะว่าเราจะมาคุยเรื่องลูกยังไงอะไรยังไง
<laughs> จริง โอ้โห หนูแล้วแต่เขาเลยว่า บัญชีลูกมีนะอยากจะโอนให้เท่าไหร่ก็โอนแล้วก็เขาบอกว่าเขาจะให้ลูกเดือนละ 5,000 หนูบอกว่าให้ลูกเดือนละ
อืม
5,000 อันนี้หนูไม่เคยหมิ่นเงินน้อยนะพี่แพทแม่หนูบอกว่าอะไรรู้ไหมบอกให้เขาเก็บเงินไว้กินข้าวเถอะเพราะแม่เลี้ยงหมา10 ตัวเดือนหนึ่งแม่หมดเยอะกว่า 5,000 ซื้อรองเท้า10,000 20,000 30,000ซื้อทุกวันเสื้อนู่นนี่นั่นแต่ให้ลูก
นี่แหละ
5,000
จุดที่มันทำให้นิวรู้สึกไม่โอเคเลยคือ เขาไม่ได้ไม่มีแต่เขาให้ลูกที่เขาให้กำเนิดมาได้เท่านี้ยังไม่เท่ากับรองเท้าเขาอะ
คือรองเท้าเขามีค่ามากกว่าเงินของลูก
ถ้าวันเนี้ยเขาไม่มีนะหมายถึงเขาไม่มีเงินจะกินเขาก็ไม่แต่เขาให้ลูก
เงินเดือนลูกอีก
5,000 นี่นิวก็จะรู้สึกว่า ไม่เป็นไรเท่าไหร่ก็ได้
แต่นี่ซื้อรองเท้าค่ะ แล้วคำหนึ่งที่หนูรับไม่ได้มากๆเลยคืออ๋อรองเท้ายืมเพื่อนมาเสื้อเขาให้มาจ้ะพอดีเลยแต่ถ่ายรูปกับแบบกล่องรองเท้าเยอะๆแบบโอ้เบื้องหลังอะตรงนี้คือคอลเลกชันรองเท้าของฉันเพื่อนให้ยืมมา งงไหมพี่งงนะ
เพื่อนอาจจะให้มาก็ได้
นาฬิกาเพื่อนให้ยืมมา
จริงๆมันมีอะไรเยอะกว่านี้อีกพี่แพทถ้าเกิดหนูพูดไปแล้วแบบอุ้ยหนูจะขายเขาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยคือแบบทุกคนว่าหนูเลวที่เลิกกันทุกคนบอกว่าหนูต้องมีคนอื่นแน่ๆถึงเลิกกันเพราะว่าลุคหนูเนี่ยดูร้ายดูแรงคนมันตัดสินเราว่านี่อีนี่นิสัยไม่ดี
จากลุค ภายนอก
เนี่ยอีเนี่ยนิสัยไม่ดีแน่นอน
ใครนะคะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เห็นชี้มาทางนี้ขอโทษใครนะคะแต่เข้าใจ
ส่วนใหญ่ลุคแบบนี้จะแบบว่าโอ๊ยอันนี้มันร้ายแต่จ่ริงๆแล้วอะเราอะจริงใจเราเป็นคนตรง
ใช พอเราถอยออกมาเยอะๆมันทำให้เรามองเห็นความเห็นแก่ตัวของคนแล้วเราก็เลยรู้สึกว่าเออเรารักคนแบบนั้นไปได้ยังไงวันที่เรารักเราก็รักสุดใจไม่ว่ากับเราขนาดไหนเราก็ไม่เคยบอกใครเลย
ก็เพราะรัก
แต่ว่าต้องขอบคุณเขานะถ้าไม่มีเขาวันนั้นไม่มีหนูที่เข้มแข็งแข็งแรงและมีทุกๆอย่างในวันนี้
แล้วทำยังไงถึงเปิด ใจอีกครั้งหนึ่งพอเปิดปุ๊บ เธอก็สะบักสะบอมอีกรอบ
<laughs> อันนี้สะบักสะบอมหนักกว่าอีกอันนั้นทางใจใช่ไหมอันนี้ทางกายค่ะพอเราจบเรื่องนั้นไปอ่ะคือเรารู้สึกว่าเราต้อง move on ให้เร็วที่สุดเพื่อแล้วก็สร้างตัวสร้างทุกอย่างให้เร็วที่สุดไปให้ไกลมากกว่าเขาแล้วเพื่อลูกทำทุกอย่างเนี่ยเพื่อลูกซื้อบ้านให้ลูกเป็นชื่อลูกซื้อประกันนู่นนี่นั่นทุกอย่างเป็นของลูกหมดกระโปรงกระเป๋าอะไรถ้าฉันตายคือลูกฉันสบายแล้วพอมาซื้อบ้านใหม่แล้วมาเจอผู้ชายคนใหม่เนี่ยคนนี้ค่ะ
อยู่บ้านติดกับเรา
บ้านใกล้ๆกันเลยแล้วก็มาเจอเขาแล้วเราไม่ได้รู้สึกว่าเราแบบ อะไรนะแต่ว่าเคยเจอกันมาก่อนหน้านั้นอะที่โรงพยาบาลแล้วก็ได้ยินเสียงเขาโวยวายแบบกูจะกลับบ้านกูจะกลับบ้านหนูก็รู้สึกว่าผู้ชายคนนี้น่ารำคาญมากไม่มีมารยาทอยู่ในห้องเขาเรียกอะไร ICU หมอบอกว่านี่คุณเติ้ลอึ๊
ไม่เป็นไรทุกคนรู้
<laughs> อุ้ยฉันรักเขาอีกแล้ว <laughs> หนูจะเอาผู้ชายหุ่นหมี
ความรักเขา
ฉันรักเขาอีกแล้วเขาก็ไม่ค่อยออกไปไหนไม่อะไรอย่างเงี้ยเขานั่งอยู่แต่หน้าตู้เย็นกินแต่เหล้าอยู่หน้าตู้เย็นเราก็เลยรู้สึกว่าเราเข้าไปแล้วเราเห็นค่าเขาหนูรู้สึกว่าพี่ทำงานได้พี่มีค่าแต่พี่ยังมองไม่เห็นค่าตัวเองเลิกกินเหล้าแล้วไปกับหนูเดี๋ยวหนูจะพาไปหางานทำจะพาไปทำงานจะทำนู่นทำนี่อะไรเงี้ยก็ไปดึงเขาออกมาจนจบที่นั่นแหละค่ะอภินิหารบาทา
เราอยู่กับเขามานานแค่ไหนหมายถึงว่าใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันมานานแค่ไหน
ปีกว่าแต่ว่าช่วงนั้นอะคือโควิดอะเราอยู่กันทุกวันหนูไม่มีงานเขาไม่มีงานเที่ยวอย่างเดียวไปกันแบบทำให้เขาแบบมีความสุขอะคือแบบเราทำไงก็ได้ให้เขาหายป่วยเพราะเราเคยเป็นมาก่อนเราก็อยากให้เขาหายป่วยเราหวังดีเราเริ่มที่หวังดีรักไหมก็รักแหละจนมันมาจบที่นั่นแหละค่ะพอเขาทำร้ายร่างกายเราก็
ปีกว่า
ให้อภัยนะแล้วก็บอกแฟนคลับเขาว่าไม่ใช่ว่าแบบฉันมีคนอื่นนะแต่คือเราคุยกันไว้ว่าคือหนูให้อภัยแต่ไม่ได้อยากกลับไปคบถ้าเกิดได้คบกันจริงๆมันมีโอกาสได้คบเราก็จะคบแต่นี่คือเราคุยกันไว้แล้วว่าเขาก็จะไปบวชเราก็จะมาเดินตามทางของเรา
ก่อนที่เราแยกย้ายเห็นบอกว่าคำพูดของพ่อที่ช่วยดึงสติเราไว้คือยังไง
ใช่ค่ะ คือหนูอะพูดกับทุกคนว่าหนูรักเขาอะเขาจะเป็นยังไงเขาจะทำอะไรก็เขาไม่มีสติอะเขาหนูให้อภัยหนูจะกลับไปคบหนูก็บอกงี้พ่อกับแม่หนูเขาไม่เคยมายุ่งกับชีวิตหนูเลยนะคะว่าแบบจะเลือกใครหรือว่าจะอยู่กับใครอะไรเขาให้โอกาสเขาให้สิทธิ์เราแบบเต็มที่เลยมันมีอยู่วันหนึ่งที่เราได้นั่งรถไปกับพ่อสองคนแล้วพ่อพูดมาคำหนึ่งหลังจากที่เราเลิกกับเขาแล้วพ่อบอกว่าดีแล้วแหละลูกที่เลิกอะถ้าเกิดเขาฆ่าเราตายแล้วพ่อกับแม่แล้วลูกจะอยู่ยังไงโหพี่หนูแบบ จะร้องไห้เลยอะแต่ก็ไม่กล้าร้องอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ ก็จริงนะถ้าเกิดเขาฆ่าเราตายแล้วพ่อกับแม่หนูกับลูกอะใครจะดูแล
มีคุยไหม
ไม่คุยค่ะหนูเป็นคนที่เลิกกับใครแล้วหนูก็ไม่คุยกับคนนั้นแล้วค่ะ
อันนี้คือแปลว่าจบแล้วขาดแล้ว
ใช่ค่ะหนูไม่เป็นเพื่อนกับแฟนเก่า
โอ๊ยไม่เป็นเพื่อนกับแฟนเก่า แต่ฉันเป็นเพื่อนกับแฟนเก่าคือเหมือนพอวันหนึ่งที่วันที่เราเลิกกันอ่ะมันก็จะมีอยู่แค่เขาทิ้งเราหรือเราทิ้งเขาถ้าวันนั้นเราถูกทิ้งเราก็จะเฮิร์ตเราก็ต้องใช้เวลานานหน่อยกว่าเราจะกลับไปเป็นเพื่อนแต่ถ้าวันหนึ่งเราเป็นคนทิ้งเขาเราก็จะสามารถเป็นเพื่อนกับเขาได้เลย
ว้าว
ถ้าวันหนึ่งเราทิ้งเขาเราก็จะแบบเฮ้ยเราเป็นเพื่อนกันได้คุยกันได้คือแค่ไม่อยากให้ตัวเองรู้สึกผิดแต่เราก็ต้องให้เวลาเขาในการทำใจและที่พูดได้คือแฟนเก่าทุกคนที่ผ่านมาทุกวันนี้ เป็นเพื่อนกันเจอหน้ากันเฮ้ยสวัสดีมีปัญหาหรือบางทีเรารู้ว่าเขาอะมี connection เกี่ยวกับเรื่องนี้เราก็โทรหาเขา
รักครั้งใหม่
เป็นยังไงไหนเล่าซิ
เรียกว่ารักได้หรือเปล่าคือหนูอะ ชอบทำศัลยกรรมมากแล้วหนูอะไปทำแบบไปดึงหน้ายกคิ้วทำให้หน้าผากเนี่ยมันโหนกนูนโอเคสาธุทำหน้านี้ก็ขอให้ได้ผัวใหม่ทีเถิด <laughs> แล้วก็ลืมตามา
แล้วได้ โทรนัดหมอเลยโทรนัดหมอเลย
แล้วลืมตามาได้เลยอะคือไม่ได้ตรงนั้นก็คือแบบเฮ้ยฉันรักเขา
ก็คือ อีกแล้ว
มันเหมือนหลายคนแต่มันแค่คนที่สามนะเขาเป็นผู้จัดการศูนย์ไงคะพอหนูไปทำศัลยกรรมมาครั้งนี้ที่หนูทำมาชีวิตหนูโคตรดีเลยโคตรปังเลย
ลืมตาหมายถึง
ไม่รู้นะเป็นเพราะหน้าผากหรือเปล่าทุกคนดูหน้าผากหนูนะคะหน้าผากหนูแบบว่าไม่ได้ฉีดนะอันนี้ไม่ได้ฉีดคือหน้าผากเถิกไงเพราะว่าไปยกคิ้วแล้วมันก็แบบดึงยกมาอย่างเงี้ยแล้วมันเหมือนว่าทั้งตาทั้งคิ้วเราแบบโง่เฮงดีอันเนี้ยคือแบบ
มุนละมุน
หนูเป็นคนที่มูเตลูไง
คือหน้าผากเนี่ยไม่ได้เสริม
ไม่เสริมจับดูดิพี่เอาปากกามาจิ้มก็ได้
แต่มันเกิดจากการที่เราดึง
ใช่ค่ะ
เราลิฟต์
แล้วมันทำให้หัวมันแบบ เถิกขึ้น
มันมีเนื้อที่เห็นความโหนกนูนของหน้าผากเยอะขึ้น
ใช่ ใช่ค่ะแล้วตาเราก็เหมือนแบบไม่ต้องทำตาสองชั้นมันก็จะทำเป็นแบบเหมือนตาโตโดยอัตโนมัติเลยก็เนี่ยหนูคิดว่ามันทำให้ชีวิตหนูดีขึ้นแล้วพอมาเจอพี่คนนี้เขาชื่อพี่นัทแล้วเขาก็ดูแลเราทุกอย่างเลยอะเราดูแลคนอื่นมาตลอดพอมาเจอพี่เขาอะกลายเป็นว่าเขาดูแลเราแล้วเขาเป็นผู้ชายอบอุ่นแต่เราไม่มีสถานะกันเรามีสถานะตอนนี้แค่เราเป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนกันนะพี่
อ๋อ เป็นเฟื่อน
เพื่อน ยังไม่ได้เป็นแฟน
คนเก๋ต้องใช้คำนี้
เป็นเพื่อน
ไหนๆเราก็เป็นสายมูอยู่แล้วเดี๋ยวเราไปดูดวงกันดีกว่า
อ๋อได้เลยค่ะ
ว่าชีวิตของนินิวเนี่ยดีเหมือนที่หนูกำลังรู้สึกอยู่หรือเปล่า ถึงเวลาที่สำคัญแล้วค่ะ เรามาเช็คดวงครึ่งปีหลังกันดีกว่าค่ะอาจารย์ขาว่า
ค่ะ
3 ราศีนี้นะคะ มีตุลพฤษภแล้วก็เมถุนเนี่ยนะคะ 3 ราศีนี้ครึ่งปีหลังเนี่ยการงานการเงินความรักของเขาจะเป็นยังไงบ้าง และโชคดีมาก สาวราศีตุลมันนั่งตรงนี้พอดีเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอาจารย์ปริมมี่ค่ะ
สวัสดีค่ะชาวราศีตุลคือท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ 22 กันยายนถึง 21 ตุลาคมนะคะเป็นราศีธาตุลมมีดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนถึงได้สวยขนาดนี้
นี่ไง
ตื่นเต้นอ่ะ
การงานของชาวราศีตุลนะคะ The Moon อันนี้เป็นไพ่ที่บ่งชี้ในเรื่องของการใช้อารมณ์เพราะฉะนั้นงานในลักษณะของงานที่ต้องพบปะผู้คนหรืองานใช้จินตนาการจะดีมากหรือนักแสดงนะคะเพราะฉะนั้นโดดเด่นมากสำหรับครึ่งปีหลังนี้นะคะสำหรับอาชีพที่ต้องใช้จินตนาการพรสวรรค์ต่างๆ7ดาบอันนี้เป็นไพ่ขโมยต้องระวังนิดนึงก็แล้วกันนะคะในเรื่องของการถูกหลอกการถูกโกงพวกสแกมเมอร์ทั้งหลายนะคะหรือว่าในการลงทุนด้วยเช่นเล่นหุ้น
อุ๊ย
หรือไปทำอะไรที่ต้องสุ่มเสี่ยงในเรื่องของการ ลงทุน ความรัก
ความรัก
ตื่นเต้นแล้วอ่ะ
ตื่นเต้น ว้าว The High Priestess อันนี้เป็นไพ่สังฆราชินีนะคะไพ่ใบนี้คือคนที่มี connect กับเราในลักษณะของจิตวิญญาณเหมือนเรามีความรู้สึกว่าเราเจอเขาแล้วเราคุ้นเคยกับเขาอันนี้ในลักษณะของคนที่เข้ามาเหมือน soulmate ใช้คำว่า soulmate ก็แล้วกันเนาะแต่ว่ามันเป็นไพ่สังฆราชินีคือเป็นความรักในลักษณะของความบริสุทธิ์
นี่
true love ก็ได้จะใช้คำนี้ก็แล้วกันมันไม่มี passion แบบหนุ่มสาวอะ
ทุกให้หนูเจอบ้างเถอะ
เดี๋ยวสรุปแล้วกันว่าจะเป็นอย่างไรนะคะว้ายตายละอันนี้ต้องระวังอุบัติเหตุนะคะเจ็บตัวผ่าตัดหรือไม่สบายนิดนึงนะคะในช่วงนี้อันนี้เป็นไพ่ที่บ่งชี้ในเรื่องของสุขภาพ
เราแก้เคล็ดด้วยการศัลยกรรมผ่าตัดไปเลยได้ใช่ไหมคะ
ถ้าเกิดจะเกิดอุบัติเหตุอยู่แล้วหรือต้องเจ็บตัวอยู่แล้ว
อันนี้ ถ้าสมมติว่าเป็นดวงที่ต้องเจออุบัติเหตุหรือผ่าหรือว่าจะมีลักษณะแบบผ่าตัดศัลยกรรมได้เลยฟาดเคราะห์เลยในลักษณะแบบนี้หลายๆคน
หรือมี plan
มี plan ค่ะ
ก็ไปทำโอเค
ถามจริง
ทำอีกแน่นอน
โอเคถ้าอย่างนั้นใช่ค่ะ
แต่นี่ก็สวยแล้วอยากทำอะไรอีก
มีดวงผ่าตัด
จะปลูกผมนิดนึง หนูอยากรู้ว่าแบบว่าผู้ชายคนนี้ที่หนูนึกถึงเนี่ย
อ่าฮะ
คือแบบ
ยังไงอะยังไงเนี่ย
โอเค
เนี่ยเขามี passion เรื่องความรัก
อันนี้เป็นไพ่แห่งการปลดปล่อย The Judgment นะคะเขาเรียกว่า
ให้หนูปล่อยเขา
ไม่ใช่ค่ะเขาเรียกว่าถ้าเรารอคำตอบอะไรเราจะได้รับคำตอบนั้นในเร็ววันนี้ อันนี้คือไพ่แห่งการปลดปล่อยนะคะอันนี้หมายถึงว่าคนเขากำลังรอคอยการปลดปล่อย ก็หมายถึงว่าสิ่งที่คุณรอคำตอบที่คุณรอคุณจะได้รับมันชาวราศีพฤษภนะคะหรือท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่
เดี๋ยวจะมาละ
22 เมษายนถึงวันที่ 21 พฤษภาคมนะคะการงานการเงินความรัก การงานว้าวสี่คทาอันนี้เป็นไพ่แห่งความมั่นคงนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครได้เริ่มต้นอะไรตอนต้นปีปลายปีนี้ประสบความสำเร็จอย่างมากอันนี้เป็นไพ่แห่งความมั่นคงในเรื่องของการงาน The Emperor อันนี้ก็เป็นไพ่แห่งความมั่นคงอีกนะคะจับงานใหญ่ได้เงินก้อนใหญ่หรือถ้าเป็นงานราชการนะคะอันนี้จะดีมากๆสำหรับคนที่ต้องทำงานในเรื่องของการประมูลงานราชการหรือติดต่อต่างประเทศนำเข้าส่งออกติดต่อต่างประเทศอันนี้
สอบ
The Emperor สองคทาอันนี้เขาเรียกว่ารักใหม่หรือการได้เดทกับคนต่างชาติจะเห็นว่าเหมือนกับว่ามีรูปโลกนะคะหมายถึงว่าอาจจะเดทออนไลน์หรือว่าคนที่ต่างชาติต่างภาษากับเราได้เหมือนกันคนโสดมีโอกาสพบรักนะคะไพ่ใบนี้
นี
ค่่ะชาวราศีเมถุนคือท่านที่เกิดตั้งแต่ระหว่างวันที่ 22 พฤษภาคมถึง 21 มิถุนายนนะคะ การงานได้1ดาบอันนี้คือไพ่แห่งชัยชนะคือไพ่แห่งการเริ่มต้นใหม่ นะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเรามีไอเดียอยากจะทำอะไรครึ่งปีหลังนี้เริ่มได้เลยนะคะแต่ว่าเราจะเห็นมงกุฎแห่งชัยชนะหมายถึงสิ่งที่เรากำลังจะเริ่มจะนำมาซึ่งความสำเร็จให้กับเราด้วยถ้าเป็นงานสื่อสารหรือว่างานต้องใช้คำพูดงานใช้ความคิดอันนี้ดีมาก ปัญหารุมเราเยอะนิดนึงนะคะเหมือนบางทีเรามีความรู้สึกว่าเราอาจจะมีภาระในเรื่องของค่าใช้จ่ายเยอะแล้วเรามีความรู้สึกเราหาคำตอบ ให้กับปัญหาเราไม่ได้นะคะอันนี้แนะนำว่า ไพ่เป็นเหมือนผู้หญิงปิดตาอยู่เหมือนเรารายล้อมไปด้วยความกังวลเรารายล้อมไปด้วยความกลัวลองใช้สติ ดูว่าปัญหาจากการที่เรามีปัญหาเรื่องการเงินมันมาจากอะไรนะคะไม่แน่ว่าคุณจะหาคำตอบอะไรได้อ้าวสำหรับชาวราศีเมถุนนะคะคนโสดจะได้พบคนถูกใจ อาจจะได้พบคนที่เด็กกว่าก็ได้อายุน้อยกว่าเราก็ได้นะคะแต่อันนี้เป็นชาวราศีธาตุไฟ อาจจะเป็นคนชาวราศีสิงห์ธนูแล้วก็เมษนะคะอาจจะพบรักในลักษณะที่ทำงานก็ได้เป็นไพ่ถือคาถา
มีคนร้องไห้ไม่เอาไม่เอา
ไม่
ทำไมล่ะทำไม
ใช่
เป็นพี่เป๊กซิล
เหมือนมาก
แต่ไม่ใช่เนี่ยเขาบอกแล้วชื่อพี่นัท
ไม่ใช่ คือพี่รู้ไหมว่าใน TikTok เนี่ยเขาอะคิดว่าพี่นัทเนี่ยเป็นพี่เป๊กวง ZEAL เพราะว่าเขาเหมือนมาก แล้วมีคนมาด่าว่าเนี่ยที่พี่เป๊กเลิกกับแฟนอะก็เพราะมึงใช่ไหมรู้
แก้ข่าวเลยแก้ข่าวเลย
เดี๋ยว ตั้งสติ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ คนที่เป็นเพื่อนนิวนิวอ๋อมองกล้องนี้ใช่ไหมสวัสดีค่ะทุกคนค่ะ คนที่เป็นเพื่อนนิวนิวตอนนี้นะคะ เขาชื่อคุณนัทดนัยนาถนะคะ เป็นผู้จัดการ Masterpiece ศูนย์ยกหน้าดึงคิ้วไม่ใช่พี่เป๊กวง ZEAL ค่ะ <laughs>
เย้